สวัสดีครับวันนี้เรากับช่อง Atomos CH นะครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวเซิร์ฟนะครับผม Extar Pixelmon นั่นเองนะครับผม ก็คือห่างหายกันไปนานเนาะแบบว่า ไม่ทำคลิปเลยอ่ะ ก็คือ มอนก็ไม่ได้ทำเลยก็ยังทำไปเนาะเซิร์ฟเก่า เจอกับเซลมอนเอ็กซ์ต้านะครับผม แอดมินใจดีมากเลยนะครับคนออแบบ10 70เลยอ่ะ แต่เนี้ยผมถ่าย7โมงเช้านะ7โมงเช้าคนก็จะมีอยู่แค่เนี่ย7โมงเช้านะเนี่ย37คนนู่นอ่ะ นี่ก็ เดี๋ยวพวกลิงก์ดาวน์โหลดกับ Discord ผมจะ ล่างนะครับผม ใครสนใจอยากเข้ามา สอบถามติดต่ออะไรก็เข้าไปในซีได้เลย เขามีคนคอยตอบ อะไรอ่ะคือเข้ามาก็จะมารับโทรศัพท์เนาะรับโทรศัพท์มีอะไรโทรศัพท์มีอะไรก็กดมาดู จะมี Wonder Trade ก็คือ trade โปเกมอนตัว แต่คนคงรู้กันเนาะ Wonder Trade ก็จะเป็นกระเป๋า เก็บของนะอันนี้ ก็จะเป็นวาร์ป ผมจะไม่เปิดอะไรมากเนาะ วาร์ปก็กดหรือว่าจะสุ่ม RTP พอพิมพ์ RTP กดปุ๊บมันจะไปสุ่มในแมป สุ่มที่ไหนที่หนึ่ง นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นแลกของออนไลน์ แลกของออนไลน์ก็ นี่เลย ฟิลท็อกซิกก็สะสมกันมาเนาะมาแลก กันได้ ผมก็ออนไป101ชั่วโมงละมาได้ประมาณ3วัน4อันนี้ก็จะเป็นพวก Move Tutor นะมีหลายตัวมากเลยตรงนี้ นี่จะเป็นแบบยิมนะแข่งวันที่12สิงหา3 สิงหา คนดูดิ ที่1ก็จะเป็นแบบได้ใช้นี่นะ ก็เอ็มบอลได้พอยหน้าเว็บอะไรพวกนี้ก็ใครสนใจนะใครสนใจก็มาลงได้เลย ก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงิน คุ้มนะ APR ทุกแพงมากหน้าเว็บก็คือเติมครบ500ได้ HA ด้วย Key Check ด้วยแล้วก็ AP เติมครบ 1,000 ก็นี่ได้ชุดด้วย ชุดเซนอาร์ตแล้วก็ฝาทองนะทุกคน คุ้ม นี่ก็จะเป็น trade แล้วก็ลาฟอสซิลนะ จะเป็น trade กับลาฟอสซิลทุกคน แล้วก็ โซนทางนี้โซนนี้ก็จะเป็นพวก EV โซนเก็บ EV นะ จะเป็นโซนเก็บ EV ถ้าแบบใครจะมาปั้นม่อนเก็บ EV ม่อนก็มาตรงนี้ได้ ครบมีครบหมดเลย แล้วก็ถามว่าหาเงินจากไหน โทษทีนะครับผมป่วย หาเงินจากไหน ลืมอันนี้เป็นร้านแฟชั่น เป็นกิจกรรมแฟชั่นนะทุกคน คือหาของมาก็มาทำแฟชั่นได้ ปะ นะ เนี่ยคอยแฟชั่นคอยก็เอานี้เอาจากไหนครับเอาจากหน้าเว็บนะเติมซื้อหน้าเว็บได้เลย อ่ะมีแสงอุตสาด้วยทุกคน มังกรด้วย ส่วนหา ตังจากไหน นี่ก็จะ เรื่องไปจ้ะนี่จะเป็นกำไรเมกานะทุกคน ก็คือใครไม่มีกำไรก็มาทำได้ ทำ quest ส่วนราคาผัก นี่ไง ก็คือ มันต้องที่นี่หาเงินโดยการแบบปลูกผักนะ ทำไร่ ก็คือตาราง อันเนี้ยมันจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์ มันราคาขึ้นลงอ่ะจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์ก็คือตอนนี้เบอร์รี่4 บาทแล้วก็แครอทกับฝรั่ง6 บาท ก็คือ เราก็ต้องเปลี่ยนมาทำตอนแรกได้มาเป็นข้าวกองละ6 บาท เอ๊ะมันกองมันชิ้นละ6 บาทสิก็เอามาขายเนี่ย ก็คือใครอยากรวยก็ทำไร่นะ ทำสวนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ฝั่งตรง นี้ก็จะเป็น พวก สุ่มกล่องคีย์อะไรประมาณเนี้ย คีย์ ก็คือหาได้จากไหนก็ หน้าเว็บมันไม่มีขายนะมีแค่ Legendary ขายตอนนี้น่าจะเป็นพวกแบบ เขาเอามาเปิดขายหน้าเว็บอะเป็นช่วงๆของมัน แต่ไอ้มันจะมียศด้วยนะทุกคนสายฟรีทำไงยศก็พิมพ์ไปเลย แบบนะ พิมพ์ไปเลย KITS อ่ะมาใหม่รับของก็คือกดรับตรงนี้ได้เลยเอามารับได้เลยรับได้ตรงเนี้ยไอ้ Daily Key อ่ะจะรับได้ทุกวันนะทุกคน จะรับได้ทุกวัน ส่วนเนี่ยนี่คือยศนะยศขั้นแรกจะเป็น 15,000 อัพยศครั้งต่อไปก็จะเป็น 30,000 ถ้าใครมีตังพอก็ อัพตรงนี้ได้เลย เพราะยศแรกจะเป็นเทรนเนอร์ทุกคน พออัพ 30,000 ก็จะเป็น Ranger สีเขียว ก็คือที่นี่หาสายฟรีอยู่ได้ยศมีอะไรอยู่ได้เลยครับขอแค่มีตังอัพแค่นั้นเอง ตามตังเลยรวยแล้วมีประมูลด้วยนะทุกคน ประมูลก็ได้อยู่นะโปเกมอนสวยๆเยอะเลยเพียบเลย แล้วก็ นี่ก็จะเป็นที่ตีบวก item enchant item นะ ปะ enchant item ส่วนเรื่องยศรายละเอียดยศอะเดี๋ยว ไปดูที่ Discord ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ Discord ให้เพราะว่า Discord อะมี อย่างเลย ยศมีรายละเอียดยศทุกอย่างเลย อันนี้ก็จะเป็น RC นะ เรียนเชิญ RC 500,000ทุกคน 500,000 แล้วก็ต้องเอาแผ่นเพจเก็บไว้ครบแล้วก็มาเนี่ยอัญเชิญตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ผมไม่แน่ใจอะว่ามันเป็นที่อัญเชิญแบบไหนอะเชิญแบบ เป็นลูกแก้วหรืออะไรนะ ผมไม่เคยอัญเชิญอะ เป็น 500,000เหมือนกันนะ แต่ว่าแบบน่าจะต้องใช้เป็น ลูกแก้วอะเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ผมไม่เคยเลย แต่ว่าอัญเชิญเห็นเขาบอกว่าได้ฮาเกียเดียนก้า กิราติน่าอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ย คนก็ลองหาของ เพราะว่ามันน่าจะหายาก ผมว่าน่าจะหายากกันอยู่ แล้วก็ อะไรเอ่ยแฟชั่นเนาะ ส่วน ได้เคเดแม็กคนถามว่าเคเดแม็ก เคเดแม็กจะหาจาก อันนี้ก็คือที่ฟาร์มนะผมจะแนะนำที่ฟาร์มก่อน นี่คือที่ฟาร์มเวลนะทุกคนก็จะมี เวล7น่าจะเวลน้อยๆถึงประมาณสัก เวล 45 ถึง 50 จะมีอยู่แค่นี้นะครับก็มาฟาร์มเวลกันได้ ส่วนเนี่ยกำไรเนี่ยครับ คือ รับกำไรได้เลย แล้วก็ รับรู้สึกว่าจะเป็นให้เก็บเห็ด แล้วก็รับกำไรเคไดแม็ก เก็บเห็ดอย่างละ 64 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ 64 ลองมาทำกันได้ครับ ก็ ที่นี่ก็คือมาเริ่มแรกจะ set home ได้แค่ที่เดียวนะทุกคน คือยศแรกอ่ะจะ set home ได้แค่ที่เดียวของผมเทรนเนอร์อ่ะจะได้2ที่ คืออัพตามนั่นไป ส่วน นะว่ามีอะไร อันนี้ก็จะเป็นที่อัญเชิญเซเลบี้เนี่ยที่อัญเชิญเซเลบี้ได้ทุกคน ใครมีตัง 300,000 แล้วก็หาบีทบอลหรือว่าปาบอลมาก็มาเชิญเซเลบี้เล่นกันได้ คืออะไรอะอีเวนต์ อ่านอีเวนต์ ก็เป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ต่างๆ ก็น่าจะหมดแล้วนะ ถ้ามีอะไรละ ก็จะเป็นตีเทรนเนอร์รายวันนะ ได้ตรงนี้ โหดมาก น่าจะโหดอะผมไม่เคยมาตีด้วยตรงเนี้ย นะครับผมดูก่อน ถ้าจะหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมพาวาร์ปแล้วกันก็ P ทับ RTP ปึ้มอ่ะเนี่ยจะสุ่มแบบนี้ทุกคน สุ่มแบบนี้เลย เราก็เดินหาบ้านเกิดอะไรเงี้ย คือที่เนี่ย เทพเกิดปกตินะทุกคนเทพเกิดปกติ แต่ว่าเกิดยากนิดนึงอ่ะ เพราะเกิดยากไม่ยากไม่นิดแล้วน่าจะเยอะอะ ส่วน ถามว่า ถ้าอยากได้โปเกมอนเทพมันจะมี2ตัวที่หาได้นะ จะมีเกียร์กับโฮโฮ คือหากระดิ่งจาก เหมืองอะ จากกรงสปอนมอนอะ แล้วก็มันจะมีสุ่มอยู่ว่าข้างในจะมีไหมแต่ก็หายากอยู่นะทุกคน หายากมาก ก็ลองหามาติดกันได้นะ หามาติดกันได้เลย ส่วน ก็ไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้แล้วผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดกับ Discord ไว้ ข้างล่างใต้คลิปนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะครับมาเล่นด้วยกันได้ แล้วก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้นะครับผม หายกันไม่นานเลย ผมไม่ได้ทำเลย ก็ช่วย ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมดีกว่า บ้านผม นี่ทุกคนกระดิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ เรียกเทพก็จะเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเจ้าของคนห้อยกระดิ่งมาปุ๊บ แสงปุ๊บก็เทพว่าเกิดเลย จ้ะ ใช่ทุกคน แต่ตอนนี้คือเจ้าของกระดิ่งเขาไม่อยู่ ไร่อ้อยผมเองผมเก็บนะยัง ไม่ได้เท่าไหร่เองมาเล่น2 วัน 3 วัน ส่วนโพ50 50หาจากไหน ก็คือหน้าเว็บเลยครับ ที่150 550 point นะ ก็ช่วงนี้เติมคูณ2ถึงวันที่11เนาะถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปก็ สนใจอยากเติมก็มาได้เลยมาเติม ว่ามันคุ้มอยู่นะมันได้ point แรกด้วย ก็ ลองมาเล่นกันได้นะครับทุกคน แล้วก็กิจกรรมอ่ะ กิจกรรมจะมีครบทุกทุ่มครึ่งนะครับ มีทุกวันเลย มีทุกวันแล้วแจกของเยอะมาก เมื่อวานก็เพิ่ง ทำนะไปทุกคน กิจกรรมครบรอบ3 เดือน ใช่ครบรอบ3 เดือน ก็คือแจกเยอะมากเลยนะแจกเอ็มบอลแจกไชนี่ทีไชนี่ก็เป็นสุ่มกัน3ตัว ก็คือใครมาเล่นที่เนี่ยคือแบบ แบบเสียฟรีอยู่สายฟรีอยู่ได้อะแล้วก็ตามตังคือของที่เนี่ยขายตังเป็นเงินได้นะทุกคน ขายตังเป็นเงินได้แล้วก็แบบฟาร์มตังแล้วไปขายก็ได้อย่างเงี้ย เพื่อเป็น หาช่องทางให้เราได้ด้วยหาเงิน สนใจก็ มาเล่นได้นะครับแล้วก็พวกหินเมกาอย่างเงี้ยหาไปขายได้นะอันละ50-60นู่น ก็ลอง <coughs> ลองมาเล่นกันได้นะครับผมก็ อยากให้มาเล่นกันเนาะเซิร์ฟดีๆ ให้มาเล่นกัน แล้วก็ผมก็ขอจบ เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ